สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินพับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรหลายครั้ง และคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต แม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการทรุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไป สำนักพระราชวัง ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสิริพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่าทรงเป็นธรรมราชินีพระผู้พระราชทานพระบรมราชินูปถัมภ์แก่คณะสงฆ์และกิจการพระพุทธศาสนามาตลอดพระชนชีพอาทิ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นเนืองนิด พระราชทานพระราชทรัพย์ก่อตั้งทุนกิติยากรศาสนูปถัมภ์ไว้ในนิธิวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามสำหรับนำดอกผลบำรุงพระสงฆ์และสามเณรด้วยปัจจัยสี่ จากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีการบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่เป็นพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นสมเด็จพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา ทั้งนี้สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ประสูติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชนษา เก้าสิบเอ็ด ปี ผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วัน พระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วัน พระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญ ณ ศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิต ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญเป็นอดีตแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลายแห่งและอดีตกรรมการแพทยสภาเป็นปูชนียบุคคลของวงการแพทย์ที่มีคุณูปการต่อวงการแพทย์และสาธารณสุขโดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจและการควบคุมวัณโรค เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการรณรงค์ให้คนไทยไม่สูบบุหรี่ทั้งรีบเริ่มควบคุมการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ขณะดำรงตำแหน่งเลขาธิการแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เสนอแนะให้โรงงานยาสูบพิมพ์คำเตือนบนซองบุหรี่เพื่อเป็นแนวทางป้องกันอันตรายให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญถึงแก่อสัญกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี องคมนตรีเป็นประธานทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อรวมพลังสามัคคีช่วยชีวิตสตรีไทยปลอดภัยมะเร็งเต้านม วันนี้บริเวณท้องสนามหลวงเขตพระนครพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อรวมพลังสามัคคีช่วยชีวิตสตรีไทยปลอดภัยมะเร็งเต้านมซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการตุลาคมเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Breast Cancer Awareness Month มีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์สุชินอัคคชิโนวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและหลวงพ่อกันหาสุขกาโมวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดพิธีทอดผ้าป่ามหากุศลขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเห็นความสำคัญและพระราชทานหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่โดยเครื่องแมมโมแกรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นจุดเริ่มต้นของการป้องกันและคัดกรองค้นหามะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกของไทยเพื่อนำปัจจัยสมทบมูลนิธิกาญจนบารมีสนับสนุนกิจกรรมการออกหน่วยให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมแก่สตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศ ปัจจุบันมูลนิธิมีหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมสี่หน่วยสี่ภาคได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ออกให้บริการพร้อมกันวันละหนึ่งอำเภอทุกวันเวลาราชการ ประชาชนร่วมลงนามถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บ่ายวันนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้จัดพื้นที่บริเวณโถงกลางอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์เพื่อให้ประชาชนกราบถวายบังคมเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมลงนามถวายความอาลัยมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกเรียบร้อยจัดระเบียบอย่างเหมาะสมไม่กระทบต่อผู้ป่วยที่เข้ารับบริการของโรงพยาบาล ในวันพรุ่งนี้จะเปิดให้ประชาชนลงนามถวายความอาลัยที่โถงกลางอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้สองช่วงคือเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ